ว้าวท่านผู้ชมผมก็มาทานที่บ้านนะครับอร่อยมากๆเลยครับท่านผู้ชมอันนี้
รู้สึกกันเยอะๆเลยตอนเย็นมาบ้านเหมืองลึกจ้า
เข้าโครงการคนละครึ่งด้วยครับจ่ายครึ่งเดียวนั่นเองครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy channel ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านลำยำนัวร้านหม่าล่าแล้วก็ร้านละมุนคาเฟ่นะครับซึ่งร้านนะครับก็ตั้งอยู่ที่บ้านเหมืองลึกนะครับบ้านทาเหมืองลึกอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับผม อยู่ด้วยกันหลายอย่างเลยครับร้านนี้นี่เข้าโครงการคนละครึ่งนะครับ หม่าล่าร้านลำยำนัวแล้วก็กาแฟละมุนคาเฟ่ครับอยู่ด้วยกันเลยท่านผู้ชมเปิดทั้งวันครับถึงสองทุ่มเลยครับผมบรรยากาศตอนเย็นก็ดูดีเลยมากเลยครับ อันนี้เป็นแบบเมนูยำมีทุกยำเลยครับ อันนี้เมนูครับนี่ ร้านลำยำนัว กาแฟสดละมุนคาเฟ่ด้วยครับนี่ พร้อมด้วยหม่าล่าครับราชาเผ็ดซ่าแซ่ลิ้นแน่นอนนะ อันนี้แม่น้องนะครับอยู่บ้านเหมืองลึกนะครับอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับนี่
แม่ค้าขายหมูจ้ะ
ละห้าบาทเองสิบแถมหนึ่งนะแม่น้องเนาะนี่
ครับผม รู้สึกกันเยอะๆเลยตอนเย็นมาบ้านเหมืองลึกจ้า
เข้าโครงการคนละครึ่งเลยครับจ่ายครึ่งเดียวนั่นเองครับผู้ชม ได้ครับท่านผู้ชมนี่ นี่ นี่ใส่กล่องกลับบ้านได้ด้วย ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ซื้อกล่องกลับบ้านนะครับนี่กับน้องแทนคุกกี้นะครับ อร่อยมากเลยทีเดียวแต่ไปชิมกันเนาะที่บ้านเรานะครับโอเคอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับที่ ร้านตั้งอยู่ที่บ้านทาเหมืองลึกอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับมีทั้งร้านลำยำนัวหม่าล่า
แล้วก็
แล้วก็คาเฟ่
กาแฟ
เปิดทั้งวันจนถึงสองทุ่มเลยครับท่านผู้ชมโอเค ว้าวท่านผู้ชมผมก็มาทานที่บ้านนะครับอร่อยมากๆเลยครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นเมนูนะครับนี่เป็นยำทะเลรวมนะครับยำผลไม้รวมแล้วก็ยำวุ้นเส้นนะครับอื ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับกับกับผม Mainy Channel ครับแล้วก็น้องแพรคุกกี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับผมสวัสดีครับบาย หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆจากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ